สวัสดีครับ STEEL Review Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่เจอปัญหา Facebook ขึ้นเส้นแบบนี้นะครับผมในขณะที่กำลังท่องโซเชียลอยู่ใน Facebook นั่นเองนะครับผมระหว่างที่สไลด์ไปสไลด์มานะครับผมก็เจอกับแบบนี้นะขึ้นเส้นแบบนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมเพิ่งเจอมาสดๆเลยนะครับผมบางทีก็2เส้นนะครับแบบนี้นะครับผมบางทีก็ขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็แฮงค้างไปเลยนะครับผมเข้าไม่ได้นะก็คาดว่าน่าจะเป็นที่แอปของ Facebook นะครับผม ก็เดี๋ยว ออกไปนะครับผมแล้วก็ไปที่ App Store นะครับผม เดี๋ยวเราไป อัปเดต Facebook กันนะครับผม เข้าไปค้นหา Facebook ที่ App Store นะครับผม ตอนนี้เขาปล่อยอัปเดตมานะครับลองเข้าไปดู เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่า Facebook เนี่ยเขาปล่อยอัปเดตอะไรออกมาบ้างนะครับผมตอนนี้นะครับผม Facebook เนี่ยได้ปล่อยอัปเดตเวอร์ชัน 352.0 มาเมื่อ 4 วันที่แล้วนะครับผมเขาบอกว่า เราได้อัปเดตแอปเพื่อแก้ไขการหยุดทำงานในบางจุดและเพื่อให้โหลดฟีเจอร์ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองอัปเดตกันนะครับผมซึ่งหลายๆที่นะครับก็แนะนำว่าอันดับแรกนะให้ลองอัปเดตแอปดูก่อนนะครับผมถ้ายังไม่ได้อีกเนี่ยก็ให้ทำการลบแอปทิ้งนะครับแล้วก็ติดตั้งแอป Facebook ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่อันนี้ผมจะลองอัปเดตแอป Facebook ก่อนนะครับกดไปที่อัปเดตป้าบเข้าไป แล้วก็รออัปเดตแป๊บนึงครับ หลังจากที่อัปเดตแอป Facebook เรียบร้อยแล้วก็มากดปุ่มเปิดนะครับผม แล้วก็ลองเข้าไปนะครับผม ใช้งานดูนะครับเพราะปกติเนี่ยเราสไลด์เนี่ยมันจะต้อง ไม่มีปัญหานะครับผมตอนนี้ก็ เป็นปกติอยู่นะครับ
นี่ก็ยังไม่มีปัญหา นะครับผมก็ยัง ดูได้นะครับผม stream นะครับผมวิดีโอนะครับผมรวมถึงหน้าโพสต์ด้วยนะ
ยังไงก็ลองอัปเดตนะครับผม อ้าวเป็นอีกแล้วครับเป็นอีกแล้วครับ นี่สดๆเลยนะครับผม นี่หลังจากที่อัปเดตเอาเนี่ยค้างค้างค้าง ค้างค้างค้างเลยนะ โอ้นี่หลังจากอัปเดตมาสดๆเมื่อกี้นะครับผม ค้างไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลอง อีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับผมหลังจากที่อัปเดตมาแล้วเนี่ยปัญหานี้ก็ยังไม่หายไปนะเดี๋ยวผมจะมาลองลบแอปแล้วก็ลองติดตั้งใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลบแอป Facebook ออกกันนะครับผมก็เดี๋ยวกดค้างไว้ที่แอป Facebook นะครับจิ้มค้างไว้นะแล้วก็ไปเลือกที่คำว่าเอาแอปออกนะครับผมป๊าบเข้าไป โอเค ลบแอปนะครับผมแต่ก่อนจะลบนะครับผมก็ต้องมั่นใจนะครับผมว่าเราจำ username password ของแอป Facebook เราได้นะครับผมแล้วเราก็ค่อยดำเนินการลบนะครับผม ลบแอป กดลบ เพื่อความสมบูรณ์นะครับผมทุกครั้งที่มีการลบแอปหรือต้องการติดตั้งแอปใหม่นะครับผมก็ปิดเปิดโทรศัพท์นะครับสักหนึ่งครั้งนะครับผม ปิดก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รีสตาร์ทเครื่องมาใหม่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตั้งแอป Facebook ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เข้าไปที่ App Store นะครับผม พิมพ์ค้นหานะครับผม Facebook นะครับ Facebook โอเค แล้วก็ไปที่ Facebook นะครับผม แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาติดตั้งใหม่ดูอีกครั้งนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าหลังจากที่เราลบออกแล้วติดตั้งใหม่เนี่ยมันจะหายหรือเปล่านะครับผม โอเค เรียบร้อยกดเปิดครับปั๊บเข้าไป โอเค แล้วก็ล็อกอินนะครับผมเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ของเรานะครับผม โอเคก็อนุญาตให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เราติดตั้งแอป Facebook ใหม่นะครับผมและเราก็กดอนุญาตเข้ามานะครับผม ที่ Facebook นะครับก็จะแจ้งว่าคุณใช้ iOS เวอร์ชัน15.4 นะครับผม iOS เวอร์ชันนี้กำหนดให้เราต้องขอสิทธิ์การอนุญาตในการติดตามข้อมูลบางอย่างจากอุปกรณ์ นี้นะครับผมเพื่อปรับปรุงโฆษณาของคุณให้ดีขึ้นนะครับผม โอเคนะครับผมเราใช้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมของคุณที่ได้รับจากแอปและเว็บไซต์อื่น เพื่อแสดงโฆษณาที่เหมาะสมกับคุณมากยิ่งขึ้นนะครับช่วยให้ Facebook ใช้งานได้ฟรีต่อไปนะครับสนับสนุนธุรกิจที่ต้องพึ่งพาโฆษณาในการเข้าถึงนะครับผมเดี๋ยวเรากด ไปดูนะครับผมว่าดำเนินการต่อนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการอนุญาตนะครับผมก็กดปุ่มอนุญาตนะครับผมใครไม่ต้องการอนุญาตให้ติดตามก็กดมาตรงที่บอกว่าบอกแอปไม่ให้ติดตามนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาที่ Facebook แล้วเดี๋ยวเรามาลอง ใช้งานกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคนะ โอเค เดี๋ยวลองเลื่อนดูนะครับผมปึ๊บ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 โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทดลองใช้ Facebook มานะครับ แบบต่อเนื่องเลยนะครับผม 10 นาทีนะครับผมก็ตอนนี้ ยังไม่พบเจอปัญหาเส้นขึ้นมานะครับผมตอนนี้เส้นก็หายไปแล้วนะครับผมอาการนั้นนะ ผมก็ไล่ดูทั้งคลิปทั้งอะไรต่างๆนะครับ ก็คือแบบใช้งานปกตินะครับผมก็ สามารถใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่เจอปัญหานะครับผมก็ลองทำการอัปเดตนะครับผมหรือไม่ก็ลองทำการติดตั้งแอปพลิเคชันใหม่ดูนะครับผมโอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review Channel นะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ